ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ ปลายบ้าน ปะจิกครับผม ตอนนี้เขาขุดทำใหม่ครับผมสวยงามมากครับผม เป็นบรรยากาศน่า พักผ่อน มีลมเย็นๆสบายครับผม ตอนนี้ลมก็แรงด้วยครับผม ตอนนี้ก็เลยผ่านมาก็เลยอยากจะเก็บบรรยากาศมาฝาก ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ดูครับบริเวณสวยงามมากครับผม ส่วนฝั่งโน้น เขาไม่ได้ทำนะครับ ยังมีป่ามีอะไรอยู่ครับผม ส่วนฝั่งนี้เขาก็ขุดทำเสร็จ แล้วครับ ดูสะอาดหูสะอาดตาดีครับผม ดูครับบริเวณ ลมแรงมากครับผม วันนี้ก็เลยอยากจะมาเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ดูและชมกันครับ เผื่อบางทีก็อาจจะ เวลา ช่วงสงกรานต์ครับผม บรรยากาศร้อนๆก็ได้มา เล่นน้ำพักผ่อนหย่อนใจกันครับผม อย่าลืมครับ ถ้าท่านใดเจอบรรยากาศร้อนๆก็มา เที่ยวชมบรรยากาศฝั่งนี้ได้ครับผม อยู่ตรง ติดบ้านปะจิครับผม ตำบลปรือครับผม ดูบริเวณบรรยากาศสวยงามมากครับผม วันนี้ก็เลยผ่านมาเลยอยากจะเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ชมและดูกันครับผม ดูครับบรรยากาศดีมากครับผม ถ้าท่านใดมาเห็นก็คงจะ ติดอกติดใจเลยครับผม ครับผมก็คงประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับผม